สวัสดีจากเมืองปารีสนะครับ วันนี้มาที่ ร้านนะครับที่ช็อปของคริสติยง ลูบูแตงนะครับ ซึ่งเป็นช็อปที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับ ด้านรองเท้านะครับ ก็จะเป็นรองเท้าที่แบบว่าส้นสูง มากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็อยู่ใจกลาง เมืองปารีสเลยนะครับรองเท้าส้นสูงแบบนี้นะครับพื้นแดง ก็มี ร้านอยู่ทางทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับคริสติยง ลูบูแตงนะครับอีกฝั่งหนึ่งของอยู่ในช่วงของระหว่างแกลเลอรี่เวโคโดดานะครับ ซึ่งเป็นแกลเลอรี่เก่าแก่นะครับ ใกล้ๆกับกระทรวงวัฒนธรรม ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ กลางกรุงปารีสนะครับ นี่เป็นร้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะเข้ามาดูกัน สมัยก่อนตรงนี้นะครับ ร้านนี้เป็นที่พิมพ์กระดาษนะครับ Imprimerie นะครับ ที่จะเห็นจากข้างบนนะครับ เพราะว่าเวลาเป็นร้านเก่าๆเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้นะครับ Imprimerie นะครับ แล้วก็ Papeterie นะครับ ร้านขายกระดาษนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ร้านนะครับ คริสติยง ลูบูแตงนะครับ รองเท้าสีสันสดใส สวยงาม นี่ด้วยนะครับ จะเป็นผ้าใบนะครับ คริสติยง ลูบูแตง Est-ce que tu peux prononcer le nom de magasin, le nom de l'entreprise?
Christian Louboutin.
นะครับ เป็นการออกเสียงแบบฝรั่งเศสแท้ๆนะครับ แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ร้านเป็นช็อปแบบคลาสสิกมากๆเลยนะครับ ตัวเนื้อไม้ เป็นแบบมีทั้งแกลเลอรี่เลยนะครับ แกลเลอรี่คือช่วงที่เออเป็นห้องโถงทางเดินนะครับ อันนี้ทั้งหมดเลย ไปจนถึงสุดนั่นเลยนะครับ ที่เราจะสามารถพบกับเอ่อกระทรวง วัฒนธรรมได้ตรงสุดทางนะครับ ก็ไม่มี เออมีคนเดินผ่านไปผ่านมาพอสมควรนะครับ รองเท้าสวย ดูมีสไตล์นะครับ นะครับ สัญลักษณ์ของคริสติยง ลูบูแตง
J'ai les mêmes, j'ai les mêmes à Notre-Dame.